ตั้งเสาก็แล้วแล้วค่ะ แต่ว่ายังบ่ได้วัดระดับเลย ตอนตั้งก็บ่ได้ อันถ่ายวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งบ่เป็นหยังดอกค่ะ บ่เป็นหยังดอกลืมอันถ่ายวิดีโอตอนตั้งเสานั่นแหม ตั้งเสาแล้ว ตอนนี้ก็ผสมปูนเทแล้วค่ะ จ้ะ แข็งขัน เพื่อนยายเจิมเนี่ย หาว่าถุงๆ จ่อยๆ จั่งซี้นี่โอ้ยทำงานบ่ต้องห่วงเลยค่ะ แข็งแรงมากค่ะมื้อนี้ก็คนงานก็มาตั้งเสาเฮ็ดงาน แต่แม่ดองก็มาหา มาจากกรุงเทพพู้นน่ะค่ะ อันนั้นก็พ่อ ก็ไอ้ดื่มน้ำพ่อก็ดื่มน้ำไอ้ดื่มน้ำชาพ่อดื่มน้ำชาค่ะน้ำชาแซ่บๆ <laughs> อันกินบ่เป็นตัวพ่อ
อ๋อ กินแน่ว่าคันว่าจักหน่อยนะ
บ่เป็นเลยบ่เป็นนำเขา เอานั่นอันเบิ่งเอาโลดค่ะหน้าแม่ก็หน้าลูก นางแต่ไอ้บ่ได้อันหอกระตื่นมาฮอดแม่ปลุกเอาค่ะ แม่ปลุกเอากินข้าวกินซะ
มาเด้อชัยภูมิซิตี้
ใช่ชัยภูมิซิตี้เลย
ร้านไปมายามหาลูกสาวจ้า
จ้าไอ้บ่ได้มาหาเด้เนี่ยฮอกก็มาเด้เนี่ย
กินหลายแล้ว3 ขวดแล้วล่ะ
ว่าเฮ็ดงาน เอา
วัชระคลอดพุละจังจะได้มาหลายมื้อ
จ้า
ว่ากินหมกปลาซิวยาย
จ้า
หมกปลาซิว
บ่นั่นล่ะเด้อ
อยู่ต่างประเทศบ่มีได้หมกปลาซิว
บ่มีแล้วหมกปลาซิวเคยมีติเอาไว้
แต่ สิกลับเมื่อใดก็
กลับวันที่ 10
ให้แท็กซี่มารับบ่
อันบ่
เอาเป็นหยัง
จองไอ้รถทัวร์เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยบ่จัดหลายตัว
<laughs> รถแท็กซี่ รถแท็กซี่แล่นอยู่ในกรุงเทพเด้อค่ะไสน้อเบอร์โทรบ่มีเรียกแท็กซี่หลงทาง
ที่หลงทาง
โอ้ไม่ได้หลงทางแท็กซี่หลงเมีย
เอาเมาจังเลยก็หลงอยู่เลย
แท็กซี่ครับได้กรุงเทพ อ่ะกินไปลูกมื้อนี้แม่มาหา มาเบิ่งหลานเนี่ยค่ะ
มันเจ้าที่เจ้าทางสนามเลย
นี่ หลานยายเจิมอยู่ในท้องนี่ค่ะว่านี่เขาก็ไปตรวจแล้วหน้าคือพ่อเขาคักโอ้ย
เข้าขังเจ้าของแล้ว
เห็นแต่หูดัง เห็นแต่ดังปึ้ง
นี่ยาย
ฮะ
เข้าขังเจ้า
คนขับแท็กซี่นี่ นี่พ่อ
แต่น้อยก็หาเงินส่งต้นนมมันเนี่ยวันนี้
นี่
หาเงินไปรวด
อันมากับบ่ได้อันมานั่งมื้อแลงก็ว่าสิพาไปกินข้าวว่าซั่นต้องไปเบิ่งคนงานก่อนเพราะว่าไอ้พระเอกอ่ะเพิ่นเว้าอันภาษาอันนำกันบ่ถูกต้องอะนะจะต้องไปคุมอะนะค่ะ
แต่
บ่เป็นหยังเฮาก็มีความสุขคือเก่าได้มาหากัน
ว่าหันไปหาเราก็ยังเว้าบ่เข้าใจเนาะแม่เราแปลให้
อันนี้ก็ไอ้ อันไอ้พ่อดวงมานั่งข้างกันแล้วนี่
กันเนาะ
เออพ่อดวงอันนั้น
เอาเบียร์ไว้แล้วบัด
อันฝรั่งนั่นก็พ่อดองอ้วนนั่งคุยกันไปนั่น อันพ่อดองแต่ฝรั่งนั่นกินกาแฟ coffee
The only ice me go there, I drink only coffee.
ฉัน
กาแฟไม่ใช่ลิโอ
เออเราบอกว่าไอ้ฉันเป็นคนดีเลยฉันกินในดื่มกาแฟว่าซั่นเออบ่ได้ดื่มหยังเลยกาแฟแก้วเดียวเห็นบ่ว่าซั่นว่า
เอาเอาโยนโยนโยน
เอาชนแก้วเออเอาชนแก้วเอาจะโกด
ดอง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 
เนอะ
ทางฝรั่งเขาบอกว่าคู่เหมือน
อันนั้นก็อันนั้นกระท้ายแล้วละนั่นก็แม่นั่น แม่นี่ก็ลูกสะใภ้
เออ
ลูกสะใภ้กับลูกสาวยายเจิมล่ะ เพราะว่าแม่นั่นฮักกันลูกชายลูกก็เขย ยายเจิมก็ฮักลูกสะใภ้
เรียงกัน
Mamma,
หืม
morsan.
วะ
ใช่หมดยัง
De kallar ju, Bulle kallar ju mig pappa.
อ๋อ
Och T kallar mig pappa.
นั่นไป
โย
När vi var
ซื้อมาใหม่
มื้อนี้อยู่ไสติ มื้อนี้อยู่สิมากินอาหารค่ะ นั่งยางเถอะ
เดี๋ยวพี่ก็เดี๋ยวแม่เห็นงานก็เป็น
แต่ โอ้อันหมองรีสอร์ทที่เคยมาพักนั่นแหม ลูกสะใภ้พามากินในอาหารค่ะ มาพระเอกย่างเข้ามา เอ้ยดมดูนี้หวานเตฟัน อ๋อ
De bygger lite varje år.
อืม
Så man ska göra. Så idag kommer du ihåg de hade muren.
อ๋อ เนี่ยร้านอาหารซื้อร้านนี่แหละค่ะ ร้านเพลินคาเฟ่ อยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ อยู่ที่ คำ ปิงค่ะ
Man sitter inne gör det där.
คำปิงบำเหน็จนรงค์นะคะ เป็นที่นี่เป็นรีสอร์ทค่ะ ไอ้ละทานทองรีสอร์ทที่ยายจืดค่อยมาฝากโอ้ มาปีที่แล้วยังบ่ทันมีไอ้ห้องแอร์เลยค่ะ มาปีนี้เพิ่นใส่ห้องแอร์เรียบร้อยเลยค่ะ ทุกคน
Vi sitter inne eller ute?
อ๋ออินนะ ยายเจิมที่ถ่ายเบิ่ง บริเวณรอบๆนะคะ โอ้น่ะหม้องนี้อันว่าปีที่แล้วเพิ่นก็ก่อสร้างค่ะ เพิ่นกำลังก่อสร้างโอ้มีอันบ่องนั่งพร้อมสเตฟานคำที่ตาเลซี่ดาน เธอจะ jättemysigt. สั่งอาหารกันด้วยค่ะ เดี๋ยวไปสั่งอาหารก่อนนะคะ What you want to have?
I don't know. Check the menu.
You want to have Check the menu เหรอ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งอาหารก่อนด้วยค่ะ นี่ก็นั่งรออาหารค่ะ นั่นลูกสะใภ้ก็ไปจ่ายเรียบร้อย เห็นไหมคะ ชุดยายเจี๊ยบสวยไหมคะ FC ซื้อมาให้แหละบรรดาน้องไอรินซื้อให้นะคะ สวยบอลูกสะใภ้ยายเจมก็ตาฮักตาฮักค่ะ เพิ่นน่ะพาพ่อเพิ่นมากินข้าว พาแม่มากินอาหาร แม่ก็บ่อยากดอก แต่แม่ก็สิกินนิดๆหน่อยๆนะคะ เอาไปถ่ายวิวข้างนอกให้เบิ่งนำค่ะ เขาติดแอร์เห็นบ่ มางวดก่อนยังบ่ติดมาตอนนี้ติดแอร์แล้วค่ะ ถ่ายรูปไปนำก่อนค่ะ สมัยยิง เดือดตลกอีกแล้วทั่วสเลเด้เตฟัน เจ้านี่นะ
รออาหารนะ
อาหาร อันนี้ของยายเจิม บือ ดิหยอเฮ้ยไอ้แม่นี่หยังก่อนนางสังกะยาหยังก่อน
ขนมปัง
สังขยาแคนพูวอสเตฟาน ยำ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  จะไม่น่ากินเนาะมาค่ะทุกคนมากินน้ำกัน ลูกสะใภ้ยายเจิมนะคะอีหยังไอติม
กินหลายบ่ได้
กินหลายบ่ได้กินหน่อยๆได้อลูก
อ้วนแท้
เอากระทองเนาะก็อ้วนแล้วเนาะ มาค่ะ มากินอีหยังยายเจิมบ่เคยกินดอก
Nu kommer min hamburgare.
นี่ จังซี่ค่ะ กันทำตา
Ja, det var inte.
เขามาแล้ว ได้กินต่อค่ะทุกคน ว่างแต่เขาจะมาเสิร์ฟไปของพระเอก ได้เจียงก็เคยกินจักเที่ยดอกมึงดู อิหยังก็คือสังขยา สังขยาขนมปัง มาจิ้มจังซี่
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ อันนี้ดอก อิหยังก็เขาเอิ้นดอกทองอัญชันเหรอนาง
จ้าดอกอัญชัน
ดอกอัญชันก็กินได้นะคะ
Plastik.
บุ้มมาก
Ja.
พระเอกว่าพลาสติกว่าท่าน จะพลาสติกอะไรบุ้มมาเนี่ยทองอัญชันเนี่ย
อันนั้น
นี่จังซี่
แซ่บแต่หวานมันบ่
แซ่บแต่หวาน บางงานเขาก็บ่เอาช้อนมาให้เนาะเขาก็เอาช้อนมาให้ทุกคนใส่มือเลยบางงาน นี่ จิ้มจิ้มจิ้มเลยค่ะ โอ้ข้าวมันยังใหญ่เลยเต็มปากเต็มคำแท้เอาอาม
เราหัวเราะไหม
Så det är för mycket igen. Ja.
ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เหี่ยปาก แซ่บหลาย
Sen mamma.
เอาถ่าย อันนี้เบคอนไอ แฮมเบอร์เกอร์เบคอนนะคะ ถ่ายไปเลยค่ะ พระเอกก็กินสองอันนะคะ ลูกสะใภ้เลี้ยงมื้อนี้ค่ะทุกคน ลูกสะใภ้มาเลี้ยงพ่อกับแม่ค่ะ อยากให้พ่อกับแม่ได้มาเห็นได้มากินอร่อยอร่อย พ่อก็กินสองอัน พ่อก็ยิ้มเปื่อยๆ smiling อ่ะ good อ้าวโอเคแซ่บแซ่บ
ว่าวะ
ถ่ายวิดีโอแม่นบ่
จ้า
ร้านอาหารนะคะ Open klockan 9 Open klockan 9 o'clock. It close 6 โมงค่ะ
AM.
AM PM
PM.
ร้านค่ะ เปิด open อ่านเอาค่ะ open ค่ะมาเบิ่ง หม่องเคยที่ว่าเคยมาพักหั่นล่ะค่ะ เคยพ้อพระเอกตอนพ้อพระเอกล่ะ มาพักอยู่นี่ไอ้4 เดือนน่ะนะ แล้วต้นบักพร้าวยังบ่ทันได้ใหญ่เนาะเตฟันเดี๋ยวไอ้
Jag har så jävla ont i benen va.
บักพร้าวคืออิหยังวะ Coconut inte stora.
Nej.
Now coconut stora. Jo, 12 year within แซมมา
Coconut är inte stora.
อ่า
Coconut är stora.
<laughs>
Det kan jag säga.
เจ้า แตน นี่เห็นไหม บัว ก็มีบัวด้วยนะคะ ดอกบัวสีม่วง
เอ้ย
กดเลยค่ะรองเท้ามันก็จะบ่เข้ากันกับชุดดอกเบี้ยค่ะทุกคน ดอกไม้น้ำสวยไหมคะ รีสอร์ท โค้งไปทางผาพรจังหน่อย อันนี้คาเฟ่ พูดมากินข้าว
บัวสะออนบัว
พระอ่อนบัว งามบ่ค่ะทุกคนดอกไม้ สวยไหมคะ หอมบ่ฮะ คืองามแท้ เบิ่งดอกมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
โอ้เป็นตาพาหลานมันเล่น
ให้มองเล็กน้อยเล่นค่ะ ตาย ตาย ด้วยกระต่ายด้วย ห้ามโยนหิน ห้ามโยนก้อนหินให้น้องกระต่ายนะคะ น้องกระต่าย